ชุดเดรสลูกค้าเป็นเดรสลูกไม้ทั้งตัวเลยทั้งหน้าและหลังงานสวยมากๆค่ะพี่ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีลูกค้างานเป็นเกรดขายส่งอย่างดีบอกเลยว่าตัวเนี้ยลูกค้าซื้อตามห้างนะลูกค้าสี่ห้าสี่เก้าบอกเลยนะคะลูกไม้ทั้งตัวนะลูกค้าโดนแพงกว่านั้นนะบางที่ห้าเก้านะลูกค้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ราคาพิเศษนะลูกค้า ตัวนี้นะคะพี่เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนนะ feel แบบใส่เหมือนจะใส่สองชิ้นอย่างนี้นะลูกค้า แต่เป็นชุดเดรสนะลูกค้าเย็บติดกันนะคะพี่ซับในทั้งชุดอย่างดีลูกไม้เนื้อนิ่มเป็นเกรดขายส่งชายเป็นแบบนี้ลูกค้าไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆค่ะด้านหลังก็เป็นลูกไม้ลูกค้ามีซับในให้อย่างดีพี่ไม่ต้องกลัวนะงานตัวแพงเหมือนเดิมค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะลูกค้าเนื้อเนื้อลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะคอกลมแบบนี้นะคะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวสามสิบเก้านิ้วนะลูกค้าไอ้ความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเจ็ดนะรุ่นนี้นะให้เออแนะนำลูกค้าอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วนะลูกค้า ราคาพิเศษนะลูกค้าบอกเลยอันนี้ให้แบบเปิดตัวนะลูกค้าให้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นลูกค้าหาไม่ได้แน่นอนลูกค้าลูกไม้ทั้งชุดแบบนี้นะพี่ บอกเลยรุ่นนี้ต้องมีสี่เก้า ขึ้นลูกค้าถ้าพี่เดินซื้อนะลูกค้าไม่ได้ราคานี้แน่นอนค่ะอันนี้แม่ค้าให้ราคาพิเศษนะล็อตแรกนะลูกค้าให้พิเศษให้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวที่สามสิบเจ็ดนิ้วลูกค้างานสวยมากๆลูกไม้อย่างดีเลยค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่ขอเรียกสีม่วงนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่ให้พี่แค่สองเก้าเก้าลูกค้าหาไม่ได้แน่นอนกับราคานี้นะสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีส้มนะลูกค้าจะออกเป็นสีออกชาๆนะลูกค้าขอคนรับได้นะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะลูกค้าอาจจะมีสีอ่อนสีเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะลูกค้าขึ้นอยู่กับแสงและขึ้นอยู่กับกล้องของลูกค้าด้วยนะคะสีนี้ไหมคะขอเรียกสีส้มนะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะลูกค้าจะเป็นเขียวออก สีเขียวออกฟ้าๆนะลูกค้าสีเขียวออกฟ้าๆนะคะพี่มันจะคล้ายๆเขียวมิ้นท์นะลูกค้าตัวนี้ไหมคะขอเรียกสีเขียวนะคะพี่และสีนี้นะคะสีบนนะลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะพี่เป็นลูกไม้ทั้งชุดลูกพี่และสีนี้นะคะสีบนนะลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะพี่เป็นลูกไม้ทั้งชุดลูกค้าซับในให้อย่างดีค่ะพี่สีดำนะคะพี่ตัวนี้งานสวยมากๆค่ะให้แค่สองเก้าเก้าลูกค้าไม่ได้ราคานี้แน่นอนสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีขาวนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีขาวด้านหลังสวยมากๆลูกค้าลูกไม้อย่างดีเนื้อนิ่มเลยสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วพี่ได้แค่สองเก้าเอ้ยสองเก้าเก้าเท่านั้นพี่ลูกไม้ทั้งชุดนะคะลูกค้าบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากล็อตหน้าจะไม่ได้ราคานี้นะคะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าล็อตหน้าไม่ได้ราคานี้นะคะ รุ่นนี้เราทำมาให้เป็นพิเศษลูกค้า ให้พี่แค่ สองเก้าเก้า นะลูกค้าหน้าร้านส่ง สามห้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ สีนี้เป็นสีโอรสนะคะพี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสีฟ้านะคะ ลูกค้าค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสลูกไม้ทั้งชุดงานสวยมากๆ feel แบบใส่สองชิ้นอย่างนี้ ให้พี่แค่ สองเก้าเก้า ลูกค้าบอกเลยพี่คุ้มมากๆนะ เดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้สีฟ้านะ ลูกค้าหาไม่ได้แน่นอนราคานี้นะคะ พี่ล็อตแรกเปิดตัวให้นะ สีนี้นะคะ พี่สีโอรสค่ะ สีนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีกลีบบัวค่ะ ลูกค้าเก็บได้เก็บเลยนะล็อตหน้าไม่ได้ราคานี้นะคะ พี่อันนี้เอามาพิเศษให้ลูกค้าจริงๆค่ะ สีนี้นะคะ พี่สีแดงเลือดหมูนะ สีแดงเลือดหมูนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่เป็นสีขาวงานสวยมากๆลูกค้า พี่มั่นใจได้เลยนะ พี่เกรดขายส่งผ้าดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีซับในให้อย่างดีนะ ลูกค้าซับในด้านหน้านั้นซับในทั้งชุดให้อย่างดีค่ะ พี่สีนี้สีดำนะ แต่ไล่สีให้ดูนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีชาแล้วกันนะลูกค้ามันไม่ถึงขั้นส้มอิดนะคะ พี่จะเรียกสีส้มหรือสีชาก็ได้นะลูกค้า สีนี้นะคะ พี่เป็นสีเขียวค่ะ สีนี้สีเขียวนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาว สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่ความยาว สามสิบเจ็ด นิ้วนะ สามสิบเจ็ด นิ้วหนูให้พี่แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอ ลูกค้าเดทอย่างเงี้ย ซื้อตามห้างลูกค้า ห้าเก้า ยังมีนะลูกค้าจริงๆงานสวยมากๆค่ะ พี่สีสุดท้ายเป็นสีม่วงนะคะ